น้องที่แต่งให้อุบลสองวันไงที่เป็นทาง
น้องอันผู้ใหญ่ๆนะ
มาจากมาจากอุบลเลยเปล่าครับ
แม่น
แต่งหน้าจากอุบลราชธานีสองร้อยกว่ากิโล
ก็บ่ได้คิดว่ามันไกลเพราะเราอยู่นี่แล้วแต่ก่อน
สารคามเนาะ
แม่น
ไกลอยู่
น้องมาสอนด้วยนี่
โอ้บอก
แต่กี้อยู่เดอะบีชอยู่หลังเรือนอ้าย
อยู่อยู่เดอะบีช
เออเดอะบีช
อุ๊ย
เอออยู่หลัง
โอ้ยข่อย
เอาติ
โรงแรม
ข้อยเคยถือเลายัดดาเทื่อหนึ่งคนข้อยกำลังสิจับโทรศัพท์ขึ้นแล้วว่าหยุดห้ามถ่าย
หลังโรงแรม
ไป
แต่กี้สมัย
บอยศิริชัยบอก
แต่กี้แม่น <laughs> อัน อยู่หลังบ้านหนูมันสิมีอันเตียงเลาเรื่อยๆว่าแล้วสิว่าหยุดห้ามถ่ายแล้วว่า ย้านเลย
เราเป็นคน หายเด้ คันหายเป็นตาย้านอยู่
บ่แต่กี้ก็แบบว่าพอได้เด้งอยู่นำอัน เดอะบีชเด้แต่กี้
นักข่าวสัมภาษณ์ อั่น นางอัปสรา
แต่ว่าก็ไม่เอาตรงแบบเอาปาก
โอ้ แบบ เนี่ย
เอาเอาเป็นธรรมชาติ
อันนี้ช่องบอยศิริชัยมา
ไล่สดเพิ่นเลยสิว่า
มาทำข่าว
ผมหายนี่
ดารา
นะ
เดี๋ยวนี้เป็นไม่ได้ไม่ดุแล้ว
แอนอรดีตอนนี้
หมดไฟแล้ว
ไม่ก็เข้าใจอยู่แต่กี้ช่วงอันเพิ่นต้องสามารถเปิดวงเพื่อจะเอาลูกไปลงตอน
อืม
เออ
อ๋อแสดงว่าเขาไปเบิ่งอยู่แม่นบ่
เขาไปเบิ่งตอนซ้อมเด้สมัยแต่กี้
โอ้ ครับ ช่างแต่งหน้าก็มาจากอุบลครับแต่ก่อนก็เคยอยู่สารคามเรียนอยู่สารคามเรียนคณะอะไร
การท่องเที่ยวการโรงแรม
การท่องเที่ยวการโรงแรมเป็นคณะที่พี่แบบอยากเรียนมากตอนนั้นเขาเปิดใหม่ตอนนั้น
ใช่ เออ
ตอนเรียนจบม .หก ใหม่ๆแต่ไปได้ ไปได้โควตา สถาปัตยกรรม ผังเมืองนฤมิตศิลป์นี้แต่เขาบ่เรียนไปนำหมอลำ เลยบ่ได้เรียน
มันม่วนเด้ มื้อสิกลับอุบลไห้ว่าซั้น
อืม
บ่อยากเมือ
มันผูกพันเนาะ
คิดฮอดหมู่หลาย เดี๋ยวเราอัดกระดาษ
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
เอ้า